อุณหภูมิที่เหมาะกับเห็ดหรือว่าอุณหภูมิที่เห็ดชอบนะคะ
ประมาณยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ เตรียมมาก่อนอย่าจะได้มัวมัว
เห็ดจะต้องการอุณหภูมิ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นเวลา มือใหม่จะเริ่มเพาะเห็ดอะค่ะ ก็รบกวนเช็คสภาพอากาศนิดนึง เพราะว่าเห็ดเนี้ย ตอนที่สั่งมาตอนนั้นอากาศก็ ก็ถือว่าร้อนอยู่ เพราะว่าลืมคิดถึง อากาศตรงนี้ไป แต่ก็โชคดีหน่อยตรงที่ว่าตอนรับเห็ดมาแล้ว ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วค่ะ ก็จะสังเกตได้จากการที่เชื้อเห็ดเดินค่ะ มันก็เดินลงไปเยอะแล้วค่ะ จากตอนแรกที่มามันจะเป็น ขี้เลื่อยกับเชื้อเห็ดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองซี่ก็ประมาณห้าสิบห้าสิบ ตอนนี้ก็สักประมาณ เจ็ดสิบสามสิบแล้วค่ะ อันนี้เราก็ พยายามเช็คดูด้านในด้วยนะคะ เช็คดูเพื่อว่าจะได้สังเกตว่าก้อนที่มันอยู่ด้านในนั้นน่ะ มันมีการเดินของเชื้อเห็ดปกติเหมือนกับก้อนแถวหน้าหรือเปล่า อันนี้ก็คือพักเห็ดไว้ให้เชื้อมันเดินลงเต็มก่อนนะคะ อันนี้มือใหม่หัดเพาะเห็ดนางฟ้านะคะ ถ้าใครมีความรู้หรือว่าอยากจะ อยากจะให้ความรู้เพิ่มเติมก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ ยินดีรับฟังค่ะ วันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะคะ อย่าลืมกด ติดตามด้วยนะคะ มือใหม่หัดเพาะเห็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ